จิตหมดพลังคือจิตที่มีความคิดเชิงลบสะสมมานานค่ะ ที่ผ่านมาเราคิดลบมามากมายเท่าไหร่ไม่รู้ เราจำไม่ได้ แต่ทุกอย่างที่เราคิดเรารู้สึกระบบสมองของเราบันทึกไว้หมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราคิดอะไรอยู่คะ เราคิดเรื่องราวที่มันเป็นบวกหรือว่าเป็นลบ ทุกครั้งที่เราคิดเรารู้ตัวนะคะคำว่าคิดไปเองไม่มีค่ะ ทุกอย่างที่เราพูดออกไป เราได้คิดและเราได้กลั่นกรองมาจากสมองเราทั้งสิ้น วันนี้เมื่อเรารู้เท่าทันความคิดค่ะ ทุกเรื่องราวที่เราได้ส่งออกไปคือเราต้องคิดดี สิ่งดีจะเกิดขึ้นกับเราค่ะ หากวันนี้เรารู้สึกว่าเราหมดกำลังใจ หมดพลังใจในการไปต่อ ที่มีพลังดึงดูดอะไรก็ได้ค่ะ วันนี้ลองสังเกตดูสิคะว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราทำมันมีผลดีต่อตัวเรามากน้อยแค่ไหน หากมันไม่ได้มีเลย หรือว่าวันนี้เราแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรดีหรืออะไรไม่ดี ค่อยๆคิด ค่อยๆไตร่ตรอง ค่อยๆพิจารณาค่ะ และเราจะรู้ว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไร หากวันนี้สิ่งที่เราทำไม่ใช่เส้นทางหรือไม่ใช่เป้าหมายกับความสำเร็จ ก็ค่อยๆลดละเลิกไปค่ะทำแต่สิ่งที่มันเป็นการสอดคล้องกับเป้าหมายของเราเท่านั้นค่ะ ชีวิตนี้ความสุขเท่านั้นที่คือคำตอบ หากระหว่างทางไม่มีความสุขการลงมือทำคิดดูดีๆค่ะ เราทำในสิ่งที่เราอยากเป็นอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ลองทำใหม่นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ